สวัสดีครับ ผม OR PITABUTRA นะครับ ทีม CORE Motorsport Thailand นะครับ หมายเลข 65 นะแข่งรุ่น ST1 นะครับผม อยู่วงการมอเตอร์สปอร์ตมา 10 ปีแล้วครับผม ปี 2018 นะครับ ที่ได้แชมป์ประเทศไทยรุ่น SB1 รุ่น Rookie นะครับ กีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยครับมันใช้พละกำลังที่เยอะนะครับ แล้วก็อยู่ในชุดที่ร้อนทั้งหมวกกันน็อกอากาศที่ร้อน แล้วก็แรง G ที่เยอะนะครับ พวกนักกีฬาเนี่ยต้องการใช้พลังพวกนี้เยอะๆ ส่วนตัวช่วยของผมเนี่ยก็คือเกลือแร่ของ V-Power นะครับ มันจะทำให้ประสิทธิภาพของนักกีฬาได้ทนทานมากกว่านะครับ อันนี้จะดื่มทุกครั้งดื่มสะสมมาอยู่แล้วจากบ้านแล้วว่าเครื่องออกกำลังกายหรือว่าซ้อมรถแข่งรถอย่างเงี้ยครับผมจะดื่มเป็นประจำอยู่แล้วครับผม เวลาเสียเหงื่อหรือว่าเหนื่อยมากๆอ่ะพอดื่มเข้าไปมันจะชุ่มคอมากจะเย็นคอมาก ก็คือลดการเป็นตะคริวนะครับ หรือว่าตะคริวเนี่ยไม่มีเลย ผมก็อยากจะฝาก ผลิตภัณฑ์ V-Power นะครับ อยู่ในเครือของ CORE Nutrition นะครับ ให้พี่ๆหรือว่านักกีฬาเนี่ยได้ทดลองดูนะครับ ว่าของมันดีจริง ๆ นะครับ ดื่มแล้วไม่เป็นตะคริวแน่นอนนะครับ V-Power และอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ช่วยฟื้นฟูเรื่อง ข้อต่อจอยต่างๆนะครับ ผมอยากแนะนำนะครับ Core Speed ครับผมด้วยข้อเข่าจุดข้อต่อต่างๆหรือว่าจอยเนี่ยครับพวกนักกีฬาเนี่ยต้องการใช้พลังพวกนี้เยอะๆ ถ้าได้คอลลาเจนตัวนี้เข้าไปนะครับ หายเร็วแน่นอนครับผม คือตัวผมเองเนี่ยได้ประสบอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับ บ่อยใช้คำว่าบ่อยเลยนะครับ แขนหักขาหักเนี่ยผมเนี่ยดื่มตรงนี้ว่าทุกอย่างเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้แบบ เร็วกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ย มากๆนะครับ คือกลับมาใช้งานหรือว่าลงการแข่งขันได้ภายใน 2-3 เดือนครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากจะฝาก ผลิตภัณฑ์ของ CORE Nutrition นะครับ Core Speed นะครับ V-Power นะครับอยู่ในเครือของ CORE Nutrition นะครับ ให้พี่ๆหรือว่านักกีฬาเนี่ยได้ทดลองดูนะครับ ว่าของมันดีจริงๆนะครับ CORE Nutrition นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม CK CHAWICHIT สังกัดทีม TNP Motorsport แข่งในรุ่น SB1 Pro ใช้หมายเลขเบอร์ 36 ครับ เป็นแชมป์ประเทศไทยในรุ่น 130 cc นะครับ แล้วก็ได้มีประสบการณ์ในการที่ไปขี่แข่งขันรายการ Asia Road Racing ในปี 2019 เต็มฤดูกาลแล้วได้ รองแชมป์SB1 Pro Thailand ครับผม ก็ต้องบอกเลยว่าผมอยู่ในอาชีพนักแข่งในวงการมอเตอร์สปอร์ตเกือบค่อนชีวิตและ 20 ปีก็ว่าได้ ผมเป็นคนชอบที่ออกกำลังกายมาก ชอบวิ่ง เป็นหลักแล้วก็ weight training อันนี้ชอบเป็นปัจจัยต้องทำทุกวัน การที่เรา ออกกำลังกายเราต้องมีผลิตภัณฑ์ เสริมสร้างร่างกายคู่ไปด้วย เพราะว่าร่างกายก็เหมือนมอเตอร์ไซค์ครับ ถ้าเราไม่มีน้ำมันที่ดี เรามอเตอร์ไซค์ก็ไปไม่ได้เหมือนกัน วันหนึ่งผมซ้อมรถก็คือซ้อมได้เต็มวัน ผมว่าก็มีตัววีพาด้วยแหละ ที่ช่วยทำให้ผมไม่เป็นตะคริว ร่างกายมันไม่ down อะครับ กินแล้วมันมีความ fresh ตลอด ตอบโจทย์จริงๆสำหรับนักกีฬาที่ไตรกีฬาเนาะ หรือก็ปั่นจักรยานหรือวิ่งอะไรเงี้ยผมว่าตอบโจทย์ ก็ส่วนรสชาติของตัววีพาวเนี่ยเป็นรสชาติที่ต้องบอกเลยว่ากินง่ายมาก ที่สำคัญคือกินแล้วรู้สึกแบบ fresh มันมีความเย็นอยู่ในตัว ดีต่อใจมากเวลาอากาศร้อนๆ อยากจะบอกเพื่อนๆที่ต้องการผลิตภัณฑ์ที่พกติดตัวไปแข่งหรือไปออกกำลังกายอย่างเงี้ย ต้องบอกเลยว่า วีพาวเนี่ย ผมกินก่อนแข่ง เพื่อที่จะเรียกความ fresh ให้ร่างกายสดชื่น แล้วหลังซ้อมผมจะกินทุกครั้ง เพื่อที่จะทดแทนเวลาเราเสียเหงื่อออกไปแล้วเราต้องการที่เกลือแร่ทดแทนเข้ามาร่างกายเพื่อที่จะไม่ให้ เรามีอาการเพลีย แล้วสู้ต่อใน race ถัดไปได้หรือซ้อมถัดไปได้ครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ต้องมีผลิตภัณฑ์ที่กินแล้วช่วยสร้างกล้ามเนื้อเราให้ดีสุดไม่ใช่แบบว่าสร้างให้มันใหญ่นะครับแต่สร้างให้มัน firm สร้างให้มีความแข็งแรง ผมก็เลือกตัว Core One Way มาช่วยดูแลร่างกายผม ทุกคนก็ inbox มาถามว่าอยาก firm เหมือนพี่อิด ต้องทำยังไงผมก็ไม่อยากจะขายของว่าเอ้ยกินตัวนี้นะดีผลิตภัณฑ์ของ Core เนี่ยดีมันกินแล้วมันไม่ใหญ่มันไปสร้างกล้ามเนื้อตรงจุดเลยผมก็ไม่อยากให้ร่างกายมันใหญ่เทอะทะอะไรเงี้ยมันไม่ได้ตอบโจทย์กับกีฬาไลฟ์สไตล์ของผมเลยอันนี้คือตอบโจทย์เลย